ดีครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมาพามาเบิง ผมได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้ตัว CZ สี่ห้าเจ็ด ของเจ้า Training นะครับ มามาลุ้นเบิงว่าความสวยจะจะส่ำใดนะครับมาเบิงความสวยว่า จะสวยหรือบ่จังใดนะครับ มามาลุ้นนำกันนะครับ มาแกะแกะกล่อง เจ้า Training สี่ห้าเจ็ด นะครับ แกะกล่องใหม่ๆเลยนะครับ มาลุ้นเบิงว่าจะสวยบ่ ตัวนี้เจ้าคือเจ้า Training สี่ห้าเจ็ด นะครับ แกะกล่องไปนำกันนะครับ มาลุ้นเบิ่งกัน ว่า ขาดไหมเอ่ย เปิด วิธีล็อกนี่ก็ล็อกล็อกตัวนี้ ขึ้นบนตัวนี้ กันนะครับล็อก ล็อก ล็อกล่างสองล็อกบนหนึ่งนะครับ นี่ ว้าวเปิดดูนะครับโอ้โห มาแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ถุงนะครับไม่ได้ใส่ถุงเลยนี่ จะมา นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีหูกระวินนะครับไม่ไม่มีหูกระวิน จะมาแบบนี้นะครับไม่มีหูกระวินนะครับ ตัวนี้ จะมีตัวนี้แม็กแม็กมานำครับแม็ก แม็กหาหานัดนะครับติดมานะครับแม็กหานัดนะครับ ตัวปืน ก็ มีนี่ปลายเกลียว ถอดได้นะครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับตัวนี้ ถอดได้ ลายใหม่ก็โอเคนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนๆผมแกะตอนค่ำนะครับเหมือนๆนะครับ ก็สวยสวยอยู่ครับนี่ลายใหม่ ลายใหม่ยังสวยเลยครับชอบลายไม้ มีตาพร้อมนะครับตรงนี้ตรงมือจมมีตาด้วยนะครับปกติเขาว่าถ้า ถ้าปืนมีตาสายล่ามันสิมานนะครับ สวยๆครับนี่ ถึกใจขนาดนะครับสี ทนนะครับ มาดู แกะกล่องใหม่ๆเจ้า Training นะครับ สี่ห้าเจ็ดนี่ลูกเลื่อนนะครับลูกเลื่อนยังไม่ประกอบนะครับนี่ลูกเลื่อน มาเบิ่งลูกเลื่อนเบิ่งลูกเลื่อนเบิ่งซิมัน มันคือบ่ อ่า ลูกเลื่อนก็มี มีเลขตีด้วยนะครับมีมีตีเลขด้วยนะครับนี่ ลูกเลื่อน จะบ่บ่คือตัว สี่ห้าสองนะครับลูกเลื่อนนะครับ จะต่างกับสี่ห้าสอง จะต่างกันเยอะเลยนะ ตัวลูกเลื่อน ตัวลูกเลื่อน สี่ห้าสอง มันจะ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูตัว สี่ห้าสอง นะครับ ตัวนี้ สี่ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้ สี่ห้าเจ็ด ก็ว่ามันถอดตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ถอดได้ก็ว่า มันมีอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ เห็นแล้วนะครับ มันมีน็อตอยู่ตรงนี้ เห็นว่ามันถอดได้นะครับ แต่ว่า สี่ห้าสอง ถอดบ่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาพามาเบิ่งของแถมนะครับ แต่ว่าตัวปืนสวยอยู่ครับ ถึกใจหลายนะครับ สวยหกร่องเกลียวนะครับ ตัวนี้หกร่องเกลียว สี่สิบสอง จะมี สิบสอง กับหกนะครับ ตัวนี้เอามาหกร่องเกลียวนะครับพานท้ายก็ มองมือพอดีนะครับ ตัวไกเขาว่าปรับปรับแต่งไกมันปรับง่ายนะครับ ตัวนี้ โอเค มีแม็ก ห้านัดมา วางไว้ตรงนี้ก่อน มาเบิ่งของแถมนะครับ เอาวางก่อน วางออกก่อน จุดสี่ห้าเจ็ด Training ตัวนี้ อยู่เฉย อยู่เฉยนะครับ วางจังสีใด ดู วางจังสีใดห้อง มาเบิ่งของแถมนะครับนี่ไปนะครับ เป็นครอบครองถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่ ได้มาใหม่ๆนะครับ ตรงนี้นะครับใบอนุญาต มาเบิ่งของแถมตัวนี้ก็แถมนะครับกระเป๋านี่ มาเบิ่งมันมีอย่างบางโอ้สุดยอด ตัวนี้น้ำยานะครับยากันสนิมตัวนี้ก็แถมนะครับ แล้วก็ ไม่แส้นะครับแส้แส้ล้างลำกล้องตัวนี้ก็แถมเหมือนกันครับแถมของแถมเยอะเลยครับ ตัวนี้ แถมเหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวกระสุนก็ แถมนะครับตัวนี้ก็แถมสอง สองกล่องนะครับ ของแถมเยอะมากมายเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูก ซี ซี ไอ นะครับแถม แถมทั้งสองกล่องเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็แถมนะครับกล่อง <laughs> ตัวนี้มันเป็นกระเป๋าใส่กระสุนนะครับเหน็บกระสุนนะครับตัวนี้ แถมเหมือนกันครับ มีอย่างบางนี่หูกระวินนี่ครับราคาก็เอาเรื่องนะครับก็แถมนะครับตัวนี้ก็แถมเหมือนกันนะครับหูกระวินปกติรุ่นนี้จะไม่มีไม่มีหูกระวินมาให้นะครับไม่มีหูกระวินมาให้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมจะพูด อันอันอีสานสลับกลางนะครับเพราะว่าผมปกติถนัดด้วยกัน ถนัดบอกผมเป็นคนอีสานนะครับแต่ว่าบอกบ่ค่อยถนัดปานใดนะครับ ตัว อู้เยอะเลยนะครับของแถมเยอะเลย ตัวนี้กับสายสะพายนะครับ ตัวนี้ก็แถมนะครับไม่ได้ซื้อนะครับจะซื้อแต่ตัวปืน ตัวตัว ตัวนี้สายสะพายนี่แถมนะครับ โอ้ก็โอเคนะครับถ้าคนไหนไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะครับ สายสะพาย ต้องเย็บนะครับตัวนี้อันตรายถ้าหลุดนี้ ต้องเย็บนะครับ ต้องต้องทำใหม่ต้องใส่ใหม่นะครับตัวนี้สวยๆนะครับของแท้แต่ว่าตัวตัวนี้ บ่ได้แถมนะครับตัวนี้ซื้อนะครับ ตัวนี้ซื้อ บ่ได้แถมนะครับ บ่ได้แถมมาบึก ตัวนี้กล้อง ผมใช้ของ Discovery นะครับ บ่ได้แถมครับตัวนี้ซื้อ ซื้อในราคาก็ พอฟังนะครับจับต้องได้นะครับ ส่วน ราคาจับต้องได้นะครับ สาม สามคูณสิบสองนะครับก็สวยอยู่ เส้น เดี๋ยวจะมีคลิปการยิงดูสวยเส้นเส้นเล็งก็นี่ครับ เส้นเล็ง แก้ยังไงล่ะ แก้บ่เป็นละบัดนี้ เขาแก้จังไดเนาะ โอ้เขาติดไว้นะครับ <laughs> เขาติดไว้มันก็สิแก้บ่ออก นี่ นี่ตัว ตัวกล่องก็ห่อไว้อย่างดีนะครับ มาดูว่ามันจะสวยบ่มันจะเข้ากันแบบเวิร์กบ่ มืดไปหน่อยแสงบ่พอก็จะว่ากันนะครับ โอ้ จับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้นะครับจับต้องสวยๆราคาไม่ก็ไม่ ไม่ไม่นั่นมากนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว Training นะครับไม่ ไม่หนักมากนะครับราคาก็ประมาณ พอจับต้องได้นะครับเปิดฝามีฝากระโดดข้างหน้านะครับมีปรับลา เออ แม่นบอก มันจังไรล่ะ ผมก็ไม่คล่องนะครับกล้องตัวนี้นะครับว่ามัน มันยังไงนะครับ ปรับยังไงนะครับ แมวก็ดื้อแท้น้อยอยู่ทางบ้านเนาะ แม่นบ่มันหมุนได้อยู่บ่ วี ที อาร์ สามคูณสิบสองเท่านะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยไปตั้งกันนะครับกล้องตัวนี้ว่าใช้ยังไงนะครับผมก็ยังไม่คล่องนะครับต้อง ต้องไปทำความความความรู้จักกับมันก่อนนะครับว่า ตัวนี้ปรับหลาปรับนั่นนะครับ เดี๋ยวเวลาประกอบผมจะ จะรีวิวให้ดูนะครับ ถ้าขาต่ำมันจะติดตัวนี้ ถ้าขาต่ำจะติด ตัว ตัวศูนย์เล็ง ศูนย์เล็งเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ ศูนย์เล็งเป็นสีดำ โอเคนะครับ สวยนะครับ ตกลงแล้วก็โอเคนะครับ สวยอยู่ ถูกใจตาม ตามนั้นนะครับ ถูกใจอยู่ ใส่ลูกเลื่อนเบิ่ง ปกตินะครับ ถ้าเป็น สี่ ห้า สอง มันจะ จะกดตัวนี้นะครับ อ่า ใส่ลูกเลื่อนเข้าไปแล้วก็โอเคนะครับ ไม่หนักไม่เบา ลำกล้องก็ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ลำกล้องนะครับ ใส่ประกอบลูกเลื่อนแล้วก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็เบากระเป๋าไปนะครับ จัดมาตัวนี้จะเทรนนิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ฝาข้างหน้านะครับ ฝาลดแสงนะครับ ใส่ใส่มือนะครับลดแสงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ตัว CZ สี่ห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ เจ้า Training นะครับ มาชมการแกะกล่องนะครับ มาได้ของใหม่นะครับ ของลิ้นเอา ของสำหรับสายลาตัวนี้ CZ อันของ ซี ซี ไอ นะครับ กระสุนก็ใช้ของ ซี ซี ไอ นะครับ ประมาณสองกล่องที่ทางร้านแถมมาให้นะครับ เยอะๆเลยครับ ไม่แถมแต่ตัวนี้นะครับ แต่กล่องกล่องยังไม่แถมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม การ ตัวใหม่ของสัมมะปี๋ ลูกอีสานนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ ต่อไปนะครับรายการทำถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนเหมือนกันนะครับ มือใหม่ว่า ทำรีวิวเรื่อง แลกแลกความ คิดเห็นนะครับ ว่ายังไงก็อย่าลืมแนะนำด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ